สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม TSX by Astronize อีกครั้งนะคะทุกคนวู้ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้นะคะแจนก็เวลหกสิบสามแล้ว แต่ว่าใครมีวิธีที่แบบว่าเวลไวๆหรือว่าวิธีการแบบว่าฟาร์มเวลได้แบบว่า speed boost เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแจนก็พยายามหาวิธีเวลอยู่ เพราะฉะนั้นใครมี trick ดีๆวิธีดีๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็ขอแก้จากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนที่เจ๊บอกว่าตลาดเนี่ยมันยังไม่เปิด เพราะว่าต้องรออัปเดตจากทางเออเพจหรือแบบว่าทางตัวเกมใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเปิดแล้วทุกคนแต่ว่าแจ๊ดอะเวลไม่ถึง <laughs> มันต้องเวลหกสิบเอ็ดก่อนนี่นะคะ นี่ก็คือตลาด nft ของเรานะคะเนี่ยเห็นปะทุกอย่างสามารถเอามาขายได้หมดเลยเฮ้ยเลิศเกิน เพราะว่าเกมนี้นะคะมีระบบ nft เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปแบบว่าขุดลงขุดเหรียญกันด้วยนะคะเพราะว่านี่เจ๊ก็สั่งให้เจ้าแมวอ้วนเนี่ยขุดเหรียญใช้แรงงานทาสให้มันหาเหรียญให้อยู่นี่เป็นไงล่ะเออวันๆก็ใช้แต่กูขุดกูขุดจะเจ้าจับไปเฉาะหน้าแกจังเลย และวันนี้นะคะทุกคนเจ๊จะพาไปลงนี่บอสโลก ซึ่งบอกเลยว่าเจ๊ไม่เคยลงเลยนะคะทุกคนแล้วมันก็เวลหกสิบด้วยและแถมเป็นธาตุลมด้วยนะคะ ซึ่งแจ๊ดเนี่ยมีครบทุกธาตุเลยในตี้ คือก่อนหน้าเนี่ยเจ๊มีเตี่ยวเซียนใช่ไหมแล้วอยู่ดีเจ๊ก็ได้ผัวมันมา ก็คือริปโป้โอ้ยสองคนนี้คือแบบมีความสุขเกินไปไหมอะอิจฉาโว้ยซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้แจ๊ดมีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุมืดด้วย แล้วก็แจ๊ดเป็นธาตุไฟอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะสู้มันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าจะสู้ได้ไหมส่วนใครเนี่ยมีแนะนำก็สามารถแนะนำได้นะมาขอไปไฟสักตั้งหนึ่งอีบอสปะทะแม่งเลยเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเริ่มจากใช้ท่าใหญ่ๆเลยกันนี่บึ้มบัมซัมเบ้แล้วก็ท่าของไอ้ธาตุบุนี่คือฟันฉับๆแบบว่ายุมหัวไม่ไหว นี่แน่จับฉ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 ับเออตายเลยฮะแค่นี้เหรอ ทุกคน เรา ชนะแล้ว หรอวะ เฮ้ย ฉันชนะแล้วโอ้ยตอนนี้นะคะเราก็สามารถบูชาเทพวิญญาณได้หนึ่งครั้งนะเพราะเมื่อกี้เราแบบว่าตบตีมันไปละไหนลองดูซิสปินเลยแล้วกันบูชาเทพเจ้าแมวอ้วนถีบด้วยพันเทพ เอช พี สองดาวหนึ่งอันอุ้ยได้สองดาวโอ้ยช้ำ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 เฮ้ยนี่ไงข้อดีของการตีบอสนะคะทุกคนมันจะให้เราเนี่ยสามารถสุ่มเอ่อยุทธภัณฑ์เทพได้ด้วยของใหม่อยู่ไหนของใหม่อันนี้ไง อันนี้ได้เป็นป้ายมังกรเทวานะคะเวลหกสิบใช้ได้เลยสวมใส่เลยนี่แล้วก็ได้เป็นนี่รองเท้าเกาะขาเทวาสองดาวโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะใส่ไปก่อนแล้วกันของใหม่เฮ้อและถ้าใครอยากจะตีบอสนะคะทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าบอสมันจะปรากฏตัวยังไงอ่ะมันออกมายังไงอ่ะแม่บอกกันนะคะว่าวิธีที่จะทำให้บอสเกิดนะคะทุกคนคือเราแค่ไปเวลนั่นเองโดยเราต้องเอาขุนพลของเราเนี่ยใส่วิญญาณด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ไปเวลด้วยกันซึ่งบอกเลยว่าวิญญาณเนี่ยก็แล้วแต่ความแรงนะมันก็จะสามารถได้แต้มวิญญาณตั้งแต่หนึ่งถึงสี่แต้มเลยนะคะแล้วแต่แบบว่าระดับของวิญญาณนั้นทีเนี้ยพอเราเก็บแต้มวิญญาณเนี่ยสะสมถึง สามพัน แต้มแล้วอ่ะบอสก็จะปรากฏตัวออกมานะคะแต่ถ้าเราเนี่ยเก็บแต้มวิญญาณเรื่อยนะคะมันจะ stack ได้ทั้งหมดสี่ตัวนะบอสจะปรากฏตัวได้สี่ตัวแต่ถ้าเรารู้สึกว่า ไม่อยากตีอีตัวนี้เลยอะคือตอนที่บอสปรากฏตัวนะคะ ข้างล่างเนี่ยจะมีลูกศรแบบวนๆอยู่ เราสามารถรีบอสตรงนั้นได้ด้วย โดยการรีเนี่ยจะเสีย ห้าร้อย แต้มวิญญาณนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครไปวงเวลก็อย่าลืมเอาขุนพลเราใส่วิญญาณไว้ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าบอสเนี่ยสำคัญอยู่นะ มันให้กล่องสุ่มไอเทมแก่เรา ซึ่งบอกเลยว่ามันมีของ rare ด้วย แต่ว่าในการที่เราจะได้ของ rare นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าชาติที่แล้วเนี่ยเราทำบุญมาเยอะแค่ไหนนะคะทุกคน พอพูดถึงบอสแล้วเนี่ยเราไปดูอีกบอสนึงดีกว่าทุกคน มันก็คือบอสโลกนั่นเอง ให้เรากดที่หัวมังกรนี่นะคะจุงนุงเข้าไปนี่การแข่งขันบอสโลกนะรีบไปทันทีนี่แน่ซึ่งพอเรากดนะคะมันก็จะวับมาที่นี่ซึ่งเนี่ยเห็นปะอีแมวอ้วนปีศาจบินได้เนี่ยไม่รู้บินได้ยังไงตัวเบ้อเร่อเลยงงไม่หนักหรือไงคะอีพุงพุยกดคุยที่นางก่อนแล้วก็ท้ารบบอสโลกันไปจัดการซึ่งมันก็จะเป็นการตีบอสนะคะบอกเลยว่าเราเนี่ยตีมันไม่ตายแต่ว่าเอาคะแนนที่แบบสูงที่สุดนะคะนี่แน่พายุปั่นกีท่าเฉาะกีเออเอาดิอุ้ยอุ้ยเจ็บอะอุ้ยแม่หนูยังไม่ทันทำอะไรเลยนะแม่ก็เวอร์แล้วว่าแม่ก็เวอร์ใส่หนูเลยเอานี่ว่าติดพิษหน่อยนี่ เว้ยพิษคนมั่น Holy Air Hostess กับนี่กงจักพิษ นี่แน่โว้ย อ้าว ตังไปตื่นอย่าเพิ่งมานอนตื่นก่อนตื่นตื่นเอาจะเราจะทำอะไรได้อ่ะทำไงอ่ะกินน้ำแดงแล้วกันนี่แน่อึกอึก ไม่ โอ้ และนี่คือ damage ของเรานะคะเมื่อกี้เผื่อใครไม่เห็นประมาณ สามพัน กว่า โอ้ยรอบที่สองมาอีเจ๊เจอกันหน่อยสาดพิษใส่แม่งเลยกันนี่แน่โอ้ยมันเจ็บนะเอาพิษไปกินซะธนูแสลงใจ กับท่าฉอกกระบาลคนมั่นนี่แน่อุ้ยเอามิดเลยนี่นี่เฉาะเฉาะแม่งเลยอย่ามั่นบอกว่าอย่ามั่นยิงแม่งเฉาะต่อนี่แน่โว้ถังไปกูไปอีกแล้วก็คือว่าไม่รอดนะคะ ขิดค่ะแต่คืองี้เอาดีปะไอบอสโลกเนี่ยมันให้เราเนี่ยสะสม damage ได้เรื่อยๆนะคะทุกคนจนกว่าจะรีการรีของมันก็คือประมาณห้าทุ่มนะคะซึ่งเนี่ยเหลือเวลาอีกเจ็ดชั่วโมงซึ่งถ้าเราทำ damage ได้ถึงระดับหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็จะได้รางวัลด้วยซึ่งการตีบอสโลกเนี่ยสามารถตีสะสมได้สูงสุดห้าครั้งต่อวันนะแต่ว่าสามารถใช้ตำลึงทองเพื่อจ่ายซื้อเพิ่มได้โดยเราสามารถมาเช็คอันดับของเราได้ที่ตรงนี้นะคะอันดับนี่แล้วก็ไปที่ข้างล่างเลย นี่บอสโลกนี่ damage ของเรา เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เฮ้ยไม่แย่ <laughs> ดูที่หนึ่งดิที่หนึ่งคือแปดล้านปะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านแล้วดูกูดิเก้าพันโอ้โห น้อยอ่ะซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครทำถึงแบบว่าระดับนู่นนี่นั่นนะคะก็จะได้รางวัลด้วยและก็ถึงเวลาที่แจ๊ดรอคอยมา สามสี่ อี พี แล้วนะทุกคนนั่นก็คือการไปตีบอสกิลนั่นเองแต่ว่าชุดกูตอแหลจังเลย ทำไมแบบว่าขาวขนาดนั้นนะคิดว่าผีมาเดี๋ยวเราไปตีบอสกิลกันดีกว่านะคะทุกคนนี่กองทัพเฮ้ยเขายังไม่เตะเราออกไม่น่าเชื่อเช็คอินก่อน นี่แน่เช็คอินแกล้งๆแล้วก็กิจกรรมกองทัพบอสกองทัพเฮ้ยเราตีได้แล้วปะเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะเพิ่งเคยเข้าอ๋อ อีนี่หรอมันจะเก่งสักแค่ไหนเชียร์นี่แน่พายุปั่นกีหนึ่งทีแล้วก็เอาอะไรดีอะนี่ละกันเอาเอาพิษดีกว่าสาบนี่แน่โอ้ยมันสาบคืนอะตัวกูเขียวปีเลยตอนนี้โอ้ยสยองเอาอะไรดีอะเอาท่านี่พายุปั่นกีต่อแล้วกันดูแรงดีแล้วก็ท่าฉอกกระบาลคนมั่นโอ้อ้าว นี่นะคะ รู้ได้ยังว่าใครมั่น เฉาะกระบาลคนมั่นจริงๆอีดอกอีตังไฟนะมั่นตายเลยโอ้ยแล้วกูจะสู้อะไรได้อะ โอ้ยแม่งเฉาะไม่เลี้ยงเลยเฉาะไม่เลี้ยงเลยเหรอฮะฮะ อ้าว หวังว่าหัวหน้ากิวจะไม่ไล่เราออกนะคะ damage เราเท่าไหร่วะเนี่ยกองทัพเมื่อกี้คือ damage เราน้อยแน่ๆเลยอะเท่าไหร่อะ เก้าร้อยเก้าเก้า damage แบบว่าอุไม่ไหวอุมากวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนดีกว่านะคะทุกคนเดี๋ยวแจ๊ดเนี่ยขอตัวไปเวลก่อนแต่ว่านะคะถ้าใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะทั้ง iOS แล้วก็ Android แม้แต่ Emulator ก็สามารถเล่นได้นะคะอย่างแจ๊ดเนี่ยก็เล่นผ่านคอมโดย Emu ที่แจ๊ดใช้เนี่ยก็คือ แอล ดี Player นะคะค่อนข้างลื่นมากเลยทีเดียวแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางต่างๆโซเชียลมีเดียของทาง TSX by Astronize ด้วยนะคะเพราะว่าเขามีกิจกรรมนู่นนี่นั่นมามากมายเลยเผื่อเราเนี่ยจะได้ตามข่าวสารทันแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะคะอย่าลืมใส่โค้ดนะเพราะแจ๊ดเนี่ยมีโค้ดมาให้โค้ดก็คือนี่เลยนะคะแล้วก็นะคะใครที่เพิ่งเล่นนะบอกเลยว่าของแจกเขามีเยอะมากมายเลยเข้าเกมครั้งแรกรับเลยห่อของขวัญเปิดเกมและก็ถ้าเรา login วันแรกนะคะก็จะได้ขุนพลมืดสุด rare ไปด้วยนะคะทุกคนแล้วก็กิจกรรมเติมเงินครั้งแรกขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบทองได้รับขุนพลแสงสุด rare ไปด้วยเฮ้ยได้ทั้งมืดทั้งแสงเลยนะแม่เอาดีๆวันนี้เนี่ยแจ๊ก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะถ้าใครอยากเล่นก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะแต่ว่าแจ๊เนี่ยขอตัวไปเวลก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะลงหอตามชาวบ้านชาวช่องไม่ทันเพราะว่าเจนเนี่ยอยากลงหอแล้วแม่จ๋า